สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมได้มาที่จังหวัดอุดรมีชัยนะครับ มาที่ตลาดอ่าอันนี้ร้านทองนะครับ อันนี้ดูเขี้ยวหมูป่านะครับ เป็นเขี้ยวที่หายากมากเลย เป็นศิลปะของทางเขมรนะครับ อันนี้ผมอยู่ที่ร้านทองนะครับ อันนี้เขี้ยวหมูตันนะครับ ทางคนเขมรก็จะทำเป็นอ่าอะไรนะครับ WhatsApp ฮะเนียงเนียง อันนี้อะไร อันนี้อะไร ฮะ
ใจ
ไม่ใจ
ใจ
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 ใจจุ
ใจจุใจจะลุใจจะลุ
ใจใจจุ
ใจจะลุอันนี้ ใจแปลว่าเขี้ยวนะฮะจะลุแปลว่าหมู อันนี้คือเขี้ยวหมูนะครับ เพราะที่นี่ทำกันนะครับ เนียงเนียง โอเคใจจะลุ
จ้ะ
โอเค อันนี้คือใจจะลุนะครับ ที่แบบว่าเป็นศิลปะที่หายากมากเลย เจ้าของออสออสเจยไม่ขาย
เอา จ้ะ
เจ้าของคือออสเจยแปลว่าไม่ขาย อันนี้ไม่ขายนะครับ ไว้โชว์ที่ร้านนะครับ อันนี้เป็น เป็นเขี้ยวหมูที่หายากมากนะครับ ผมได้ขอเขาชมมาสองอันนะครับ อันนี้ก็หายากเป็นศิลปะทางเขมรนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูเนื้อนะครับ เป็นเขี้ยวหมูป่าตันนะครับ เจ้าของบอกว่าเป็นของต้นตระกูลเลยที่ร้านทองทำให้การมามาค้าขึ้นแล้วแก้คุณไสยแก้อะไรด้วยนะครับ เพราะว่าร้านมีคู่แข่งเยอะนะครับ อันใหญ่มาเริ่มเทิมเลย จะเป็นเขี้ยวหมูตันนะครับ อืม โอเค อันนี้เราจะส่องมาที่ร้านนะครับ จะเป็นร้านทอง นะครับซอกสบาย
จ้ะ
ซอกสบายบาร์
จ้ะ
โอเค เขี้ยวหมู อันนี้ร้านทอง โอเคนะครับ ท่านผู้ชมวันนี้เรา A Black Magic Thailand ก็จะพาท่านมาดู เขี้ยวหมู โอ้สวยมากเลย ผมขอซื้อแล้วเขาบอกไม่ขายนะครับ ออสเจไม่ขาย อืม เก็บไว้ดูเล่น สวยๆมาก
สวย
สวยละออสะอาดสะอาดชอบชอบมากเลยเขี้ยวหมูนะครับเดี๋ยวจะให้ดู
มา
ศิลปะที่นี่จะชัดเจนแต่ว่าความละเอียดอ่อนจะสู้เมืองไทยไม่ได้นะครับ อันนี้สัก ทำด้วยมือนะครับ อืม ก็ดีมากเลยนะครับ อืม โอเคออคุณเจริญเจริญ ออคุณเจริญเจริญครับออคุณเจริญเจริญ ขอบคุณครับ